ก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณคอมเมนต์พี่สุเทพด้วยนะครับพี่สุเทพบอกว่าถึงขายก็ไม่ซื้อกับตัวนี้นะครับ คือจริง ๆ ก็ยังไม่อยากขายเท่าไหร่พี่ แต่คนพี่ขายหมดแล้ว2ตัวเลยพี่ แล้วก็ขายไปแล้วด้วยนะครับ ดังนั้นของบางชิ้นเนี่ยมันเกิดมา เขาเลือกเจ้าของเลยครับ บางครั้งของพวกนี้มันมีเงินเราก็ซื้อไม่ได้ ผมไม่ได้ ว่าพี่สุเทพว่า พี่ไม่ซื้ออันเนี้ยพี่ไม่ซื้ออยู่แล้ว ผมเข้าใจแต่ที่ผมทำคลิป มาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เชยชมกับของสวยๆเนี่ยเพราะของพวกนี้มันเป็นของวินเทจพี่อายุ 60 70 80 หรือแม้กระทั่ง 40 World War II นะครับ เราเกิดไม่ทัน แล้วมันสวยมันมีเสน่ห์ ผมก็แค่นำเสนอว่าจริงๆของพวกเนี้ย มันซื้อเก็บสะสมได้แล้วใส่แล้วก็เท่ดีพี่ ของที่บางครั้งผมทำคลิปวิดีโออ่ะ ส่วนมากก็มีพี่ๆเพื่อนๆ ซื้อกันไปเก็บสะสม ซึ่งราคาก็ค่อนข้างสูงพี่ บางตัวก็ปิดกันเป็นแสน ดังนั้นขอโทษจริงๆพี่ที่คลิปวิดีโอผมเนี่ยทำให้พี่ไม่สบายใจ พี่ลอง ติดตามไว้ แล้วก็ค่อยๆดูค่อยๆซึมซับก่อนก็ได้พี่ ของพวกนี้บางชิ้นมันก็ถูกกว่าของมือหนึ่งพี่ วันนี้พี่มาคอมเมนต์แบบนี้พี่อาจจะไม่ได้เข้าใจกับของวินเทจ แต่ผมก็มีหน้าที่ บอกต่อว่าของวินเทจ มันมี story แล้วก็มันดียังไง ขอบคุณคอมเมนต์พี่สุเทพด้วยนะครับ อันนี้พี่ซื้อไม่ได้แล้วพี่ <laughs> ผมขายไปแล้ว ขอโทษจริงๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่จัด2ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับพี่สุเทพครับ ขอบคุณครับ